ดีทุกคนนะครับครั้งนี้เราจะมาพับจรวดนะครับ เป็นจรวดสูตรนี้นะครับอ่ะไปดูเลยนะครับ นี่นะครับพอได้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่พับลงมาแบบนี้นะครับ ให้มันติดกับมุมตรงนี้เลยนะครับอ่ะเริ่มมาเลยนะ ให้มันติดกับมุมนะ ให้มันติดกับมุมนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับก็ให้พับลงมาแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็แบบนี้นะครับให้มันมาติดกันเลยนะครับผมขอพับก่อนนะครับ โอ้ย เจฟฟี่หาที่ตั้งกล้องให้พี่จีหน่อยอ่ะงั้นผมขอเปลี่ยนที่ตั้งพี่พับก่อนไม่ได้พับหรอกวันนี้ทุกคน มา ที่ตั้งกล้องจะทำอะไรอ๋ออ๋อ
มันดูกวนมากเลยบ้าน
ผมไปที่ตั้งกล้องแล้วนะครับทุกคน
ตั้งกล้องที่ตั้งตั้งตรงนี้ก็ได้นะ ตั้งตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้แหละ มันไม่มันไม่ตกหรอกนี่แบบนี้นะอุ้ยลงมา อ่ะพอได้กระดาษนี้ใช่ไหมครับอ่ะดูนะครับ พอได้กระดาษแบบนี้ใช่ไหมต่อไปก็พับแบบนี้นะครับนี่
รู้แต่มันเออพับไปด้านกลับด้านเออถูกแล้วแหละ
ทำแบบนี้โอ้ยแบบนึงนะครับผมขอต้องทำดีๆนะครับ โอ้ยโอ้ทุกคนทุกคนทุกคน ทำแบบนี้ครับจรวดส่วนข้างๆนะครับ
พับลงใช่ไหม
แล้วก็รีดนะครับพับครึ่งแบบนี้นะครับ ข้างบนนะครับ
ต้องรีดด้วย
รีดรีดเนียมๆเลยนะครับแล้วก็เปิดมาก็จะแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็กลับหลังมาแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมครับก็พับลงไปเลยนะครับ พับให้มันตรงกันเลยนะครับ รีดนะครับรีดรีดรีด รีดเสร็จใช่ไหมครับก็ ตะแคงแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดพับอีกอันนึงนะครับ แล้วจรวดส่วนนี้นะครับต้องพับแล้วก็รีดนะครับรีดอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่มันต้องรีด
รีดให้เรียบๆเลยนะครับอ่ะ
รีดอย่างเดียว
พอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ อ่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูเอาเองเอาเอง
เจฟฟี่เจฟฟี่เปลี่ยน อ่ะไม่ใช่แบบนี้นะครับต้องพับไปแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ก็พับไปแบบนี้ครับดูนะครับฟึบ นะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับถ้าแบบนี้มันจะไม่ได้นะครับต้องแบบนี้ อ่ะพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ เสร็จแล้วครับก็ต่อไปก็ต้องต้องทำแบบนี้ครับโอ้ยขอโทษนะครับที่เห็นเท้า ก็ต้องทำแบบนี้นะครับต่อไปก็ โอ้ย ต่อไปนะครับก็พับแบบนี้นะครับผมขอหาสถานที่ดีๆก่อนนี่ก็พับไปแบบนี้เลยครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ต้องทำด้านที่สองนะครับพลิกกลับมานะครับแล้วก็เล็งตามมุมตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อ้าย
ไหน
เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เห็น
นะ
เห็นตรงนี้ไหมสิครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ
ในบ้านนี้น่ะ
แล้วก็พับให้มาชนกับตรงนี้นะครับ
ในบ้านนี้ก๊อกน้ำที่มันมี ขวดน้ำเปล่าๆนะเต็มอยู่น่ะ นี่ตรงนี้ บ้านนี้
อ่ะมาต่อไปนะครับ ก็
เสียงนี่
พับมาแบบนี้ต่อเลยนะครับ
น้ำมันในขวดอ่ะ ไม่รู้จักน้ำมันเหรอ
อ่ะพอพับแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ทำแบบนี้นะครับแล้ว
เอามันเต็มที่เอาที่มัน
แล้วก็กางออกมาแบบนี้นะครับพอกางออกมาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ต่อไปก็พลิกกลับมาแบบนี้นะครับก็เป็นแบบนี้เสร็จแล้ว พอมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็พับให้ลงมาชมตัวมูแบบนี้นะครับพับเลยนะครับ ยากลำบาก พับแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ ต่อไปนะครับโอ๊ย ต่อไปนะครับให้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับให้พับมาชนกับตรงนี้นะครับ อ่ะ พับยากอยู่นะครับ ต้องมีความพยายามสูงนิดนึงนะครับ เพราะมันก็พับยากจริงๆแหละ
เราพับรุ่นใคร
นี่พับแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ พอมันเป็นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะ ก็หัวตรงนี้ครับตรงนี้ไม่เห็นไหมครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับอืมแบบนี้ครับแบบนี้ครับ อ่ะ เอาไว้ขึ้นเลยนะครับ จี๊บยา
เฮ้ยเอ้ย
เอาขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอาต่อไปก็พี่เก็บไว้แบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พับมาแบบนี้เลยนะครับ พับมาแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ขึ้นนะครับปุ๊บ ก็เสร็จแล้วแล้วก็จุบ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  แล้วก็พับปีกปกติเลยครับอ่ะ อ่ะ อาจจะลำเล็กนิดนึงนะครับเพราะมันใช้กระดาษนะครับมัน
ใช้กระดาษ
ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ มันอาจจะดีกว่านี้นะครับ
แต่ควรใช้กระดาษสมุดเพราะกระดาษสมุดมันเบากว่า
เออกระดาษสมุดมันเบากว่าแต่ไม่รู้นะครับว่าใช่ไหม
เรามาดูรุ่นหนูนะรุ่น
นี่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
จริงหนูลอง
แต่อย่าเพิ่งโยนนะครับ ต่อไปนะครับก็
มีสูตรโยนอยู่ ดูจาก ไข่เอาทั่ว
ถ้าดูตรงนี้นะครับก็ให้ตรงนี้นะครับนี่ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ทั่วจะไหน
ทวดทวด อ๋อ
เขาไปส่ง
อ่ะแล้วต่อไปนะครับก็ทำแบบนี้นะครับตรงนี้ ก็ทำทำ
หนูจะไปสอนขึ้นมาพองด้วย สอนพับตำรวจเนี่ย
นี่นะครับก็ได้เป็นไหนใช่ไหมครับทำทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับต้องใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับ กระดาษ เอ สี่ มันจะดีกว่า นิดนึงนะครับ
เออพับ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 ให้แบบนี้ตุบตุบ
นี่ก็ได้มันเป็นเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งโยน
อ่ะเดี๋ยวจะไปโยนให้ดูเลยนะครับเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโยนต้องเอาปีกขึ้นก่อนด้วยนะ
อ่ะเอาขึ้นแล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่เฟยพร้อมมา มาเลย
เฮ้ยแต่เฮ้ยดูเหมือนจริงนะมันเล็กมากเลย
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะสอนวิธีโยนนะครับ
มาแล้วเฮ้ย
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับตอน
อันดับต่อไปนะครับเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
บีบบีบ
อันดับต่อไปนะครับให้ให้ทุกคนนะครับ
เอาปีกขึ้น
ถ้าปีกแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำตัวอะไรนะทักทายของเล่นนะครับ อ่าให้จับอย่างนี้ครับแล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับจิ้ว ก็จะกระพือปีกให้นะครับแต่ผมแต่ก็ผมมันเห็นไม่ชัดนะครับก็บ๊ายบายด้วยนะครับ
แต่ไม่ต้องไปลง ก็ตั้งไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุด